สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้พ่อเฮงเดินทางมา ตามแนวทางของน้องไอรินนะครับน้องไอรินนี่เพิ่นบอกถูกมาแล้ว2งวดซ้อนนะครับ เด็กอายุ 4-5 ปีนะครับเพิ่นบอกถูกมาแล้ว2งวดซ้อน งวดนี้จะเป็นงวดที่3นะครับซึ่งคุณแม่เพิ่นหรือว่าคุณยายเพิ่นนั่นแหละนะครับเพิ่นก็ บอกว่าน้องไอรินเพิ่นก็บอกแล้วว่าซั่น ส่วนมากเพิ่นจะบอกเป็น3ตัวแล้วเฮามาตัดเอานะครับงวดนี้เพิ่นว่าบอก3ตัวคือเก่าส่วนจะเป็นตัวใดนั้นเชิญพี่น้องเข้ามาติดตามมารับชมพร้อมกันเลยครับ
บ่ค่อยเว้าจ้ะ
เพิ่นเป็นคนเว้าน้อยๆบ่
จ้ะ คันเราได้เว้าเราก็สิ บอกของเราขึ้นมาเอง
หนูได้ยินข่าวว่าน้องไอรินนี่บอกสองงวดเพิ่นว่า
จ้ะสองงวด
ถูกสองงวดซ้อนแล้ว
แม่นแต่เราบอก3ตัว
เราบอกลักษณะการบอกแล้วสิบอก3ตัวเราให้ตัดเอาอยู่ในหันแม่นบ่คะ
แม่นให้ตัดเอาจ้ะ วันนี้ก็บอกตัวเก่านั่นล่ะ
เดี๋ยวงวดแรกเพิ่นบอกตัวใดแม่
เพิ่นบอก579
งวดที่ผ่านมาบอก579เลขออก57
จ้ะ
แล้วงวดถัดไปหันเพิ่นบอกตัวใด
เพิ่นบอกไอ้งวดที่มันออก914ไอ้14น่ะเพิ่นบอก914
อ๋อบอก914เลขออก14เนี่ยมันก็ตัดแค่ตัดหน้าตัดหลังซื้อเอา
ตัดแค่นี้แล้วจ้ะ
เราแล้วแม่ถือบ่หลานบอกสองงวด
ซื้อแต่3ตัวจ้ะ2ตัวบ่ได้ซื้อบ่ได้ตัดซ้ำ
อันนี้เป็นคุณยายมันบ่
จ้ะ
ยายน้องไอรินพ่อแม่ไปไส
พ่อแม่อยู่กรุงเทพจ้ะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อเพิ่นอยู่กับยายพ่อแม่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ยาย
แล้วงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าเมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่นเว้าอยู่บ่แม่
จ้ะเพิ่นก็เว้าตัวเก่าแม่จ้ะ
เพิ่นว่าจังไดแม่
เพิ่นว่า9579จ้ะ
579
จ้ะ
ลองถามมันกันนะ
บ่บอกจ้ะหนู
บ่บอก เถอะ
สับ หวยออกอะไรลูกหวยออกอะไร บ่บอก
โอ้ยคนสวยบ่บอกเลย
แม่ว่าเพิ่นบอก579บัดนี้57ออกแล้ว
จ้ะ
มันก็จะเหลือ79เนาะ
จ้ะ
79 79กับ59เนาะ
ตัดหน้าตัดหลังเอาก็บอกแค่นี้ล่ะจ้ะ 3ตัว
เพิ่นบอกเพิ่นบอกแค่นี้
จ้ะ
แต่ละงวดเพิ่นสิบอก3ตัวแล้วเลย
แม่น
อุ้ยเสียดายงวด914เนาะ
จ้ะ
บอก914ออก14ล่าง
แม่นยายคันบ่ซื้อจ้ะ
ซื้อแต่3ตัวบ่ได้ตัด2ตัว งวดว่าหันบอก57
ผู้เทือทุกงวดนี่เพิ่นก็สิบอกเป็น3ตัวจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
บอกเป็น3ตัวแล้วเฮาก็มาตัดเอา
งวดใดเนาะที่มันออกอะ จำก็บ่ได้ดอกแต่ว่าเราบอกใกล้เคียงอยู่54หรือหยังนี่ล่ะ574หรือว่าซั่น งวดก่อนพูน ก่อนหน้านั้นแต่ก็ใกล้เคียงอยู่
จ้า
จะมี2งวดที่เราบอก579กับ914นี่ล่ะบ่ได้ซื้อ
914เลขออก14ล่างงวดที่ผ่านมา579เลขออก57บน
จ้ะ ก็เลยบ่ได้ตามบ่ได้หยัง
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายโตเด้
บ่ เราบอกแค่นี้ เราก็นับของเราแล้ว
แต่ละงวดนี่บ่ได้ถาม เว้าเอง
บ่ เว้าเองจ้ะ คันถามก็จังซี่ล่ะนี่บ่บอก
ถามบ่บอกครับ เพิ่นเล่นไปเพิ่นเว้าออกมาเองเลยแม่นบ่ครับ โอ้ เพิ่นสิเว้าออกมาเองนะครับ บ่ได้ถามยาก คันเพิ่นสิบอกเพิ่นสิเว้าออกมาเอง
สิเว้าเอง
แต่ว่าสองมื้อแล้วเพิ่นก็ย้ำอยู่ 579
แม่บ้านเราก็ยังบอกอยู่ว่า เฮ้ย บอกแต่เลขตัวเก่า ที่เราบอก ที่เราก่อนมื้อพี่สิมา
จ้า
เอ้ย พี่ไปแล้ว
จ้า
บางสองสามมื้อนี่เรา
จ้า
บอกตัวเก่า
ก็เว้าตัวเก่า 579 579
แม่เรานั่งมัดผักอยู่นี่ แล้วก็ว่า เฮ้ย อีหนูน้อยบอกแต่เลขตัวเก่า
จ้า
ว่าให้เรา
ว่าให้หลานน้อยว่าบอกแต่เลขตัวเก่า
จ้ะ
มันก็ออก 57 แล้วก็เหลือแต่ 79 กับ 59 เนาะ
จ้ะ ลองตัดเบิ่ง ตัดเอา
ตัดเบิ่ง
จ้ะ เดี๋ยวมันได้
ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะ แม่น ของเฮาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ
จ้ะ
ส่วนมากแล้วเด็กน้อยก็สิเป็นที่ว่าเป็นผ้าบริสุทธิ์เนาะครับเนาะ ตั๋วบ่เป็นคือผู้ใหญ่ คันเพิ่นเว้าจังใดก็คือจังซั่นนะครับ
บอกจังใดก็จังซั่น อันนั้นไว้เห็นงุบยิบงุบยิบบ่ปากนี่ตัดเลขให้เอฟซีตอนนี้
ตัดเลขเรียบร้อยที่นั่นไว้ นั่นไว้นี่คล่องนะครับ
เพิ่นตัดเลขให้
เอาซองนำนั่นรวยเลยเด้อ
579 57 ออกแล้ว นั่นไว้ตัดให้เหลือ 79
กับ 59 กับ 59 นะครับ
สุดยอดอีหลี ว่ามันเฮ็ดหยังมันตัดเลขให้
<laughs> คุ้มเป็นคุ้มตัดเลข มื้อนี้มานำกันสามช่องนะครับ
มันเคยเขียน
บ่จ้ะ แต่ก็ให้ปากกาให้หยังเขียน
นี่ก็มีน้ารวย หมอรวยช่วยได้นะครับ กับนนทิยา
ส่วนมากบอกนี่คือบอกแค่สามตัว
จ้ะ
ประมาณนี้บอกครั้งเดียวแล้วเลย จ้ะ โอ้ย ปีหน้าเข้าโรงเรียนเราก็สิบ่เห็นกัน แต่นี่สิเห็นแต่วันเสาร์อาทิตย์
แม่น
ก็เฮาก็มายามวันอาทิตย์ก็ได้ครับ เพิ่นบอกถูกทุกงวดทุกงวดไป
จ้ะ
ก็บ่หลายเด้เนาะ เลขสามตัวเฮาวนเอาอยู่ในหั่น
วนเอาอยู่ใน
มันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณเนาะ บ่หลายเด้
เอาแม่นๆ นะลูกเด้อ
จ้า
บ่ต้องไปก็ได้ โรงเรียนจ้างครูมาสอนอยู่บ้าน จ้า อันนี้ถืกรางวัลที่ 1 จ้างครูมาสอนอยู่บ้านเลย บ่ได้ขี่รถไป
จ้า
สรุปว่าเพิ่นบอกโตเก่า 579 แม่ละว่าวนเอาอยู่ในหั่นกับ 57 ออกแล้วนะคะ 57 ออกแล้วก็เหลือแต่ 79 กับ 59 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้เอฟซีโชคหมานกับแนวทางของน้องไอรินนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะค่ะที่เสียสละคุยนำให้เอฟซี
นะครับ
แนวทางของน้องไอรินเด้อ
ก็ลองเบิ่งเด้อ แนวทาง แนวทางของน้องไอรินนะครับ เพิ่นบอกก็ถูกมา2งวดซ้อนแล้วนะครับนี่เป็นงวดที่3นะครับแต่ว่าเพิ่นบอกตัวเก่า เพิ่นบอกความเก่าเลขตัวเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับ
น้องไอรินเนี่ยเป็นย่ำ
มื้อนี้ก็รู้สึกว่า สิ ประสานงานกันดีนะครับทีมงานของแอดมินก็ได้
แต่มันสิออกตัวใดฮู้ว่าออกตัวนี้ก็ซื้อ ขายหน้าขายเงี้ยมาซื้อเนาะ
แม่นออกแล้วต้องรู้ว่าเลขออก
แม่น
เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทาง ขอบคุณค่ะ
อ่ะก็มาตามกันเบิ้งนะครับ มื้อนี้มากัน3ช่อง รวยเพิ่นก็เป็นสมาชิกใหม่นะครับเข้ามา ร่วมทีมงานของเขานะครับ ของน้องไอรินนะครับ579นะครับก็ตัด79กับ59แค่นั้นนะครับ ตัด79กับ59เป็น
มาทางพี่นะครับ
ความเว้าความจาของน้องไอรินนะครับ
เป็นเขาอุดหนุนแม่ร้านน้องไอรินเลยนะครับ เป็นขายอุปกรณ์
ขายอุปกรณ์โทรศัพท์ เคสโทรศัพท์นะครับ มีอุปกรณ์หูฟังต่างๆสังเกตป้ายตัวนี้ก็ได้คันพี่น้องเดินทางมานะครับ รับติด ฟิล์มกระจกนะครับ มีแต่ราคาเริ่มต้น50 บาท ถึง100 บาท
น่าจะนะครับ
สังเกตเอานะครับ
นี่ครับน้องไอรินน่ารักน่ารักเนี่ยนะครับอยู่บ้านๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ
เอาลองพิจารณาลองเบิ่งนะครับให้พี่น้องโชคๆกันมัน ลำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับให้โชคดีใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ